อันยอยองครับเพื่อนๆกลับมาพบกับแอดก้องกันอีกเช่นเคยนะครับ แหมวันนี้ครับมาที่เกาหลีกันหน่อยนะเพราะว่าเซิร์ฟเกาหลีเขามีการอัปเดต Dark Knight ตัวใหม่นั่นเอง ชื่อว่า Platon นะครับ Platon แต่ว่าทุกคนไทยน่าจะอ่าน2อย่างนะครับเห็นอ่านกันว่าไม่แพลงก์ตอนก็ปลาทองนะฮะส่วนตัวแล้วปลาทองนี่น่าจะอ่านง่ายดีนะครับดังนั้นก็อาจจะเรียกว่าปลาทองแล้วกัน <laughs> เป็นหัวหน้า Dark Knight นะอันนี้เข้ามาปุ๊บจะเจอเนื้อเรื่องนะครับเดี๋ยวมีเนื้อเรื่องของ Platon ด้วยแต่ว่า ดู cutscene นี้ก่อนดีกว่านะฮะโอ้โหพี่คิด Awake หล่อมากเลย ทำไมคิด Awake เนี่ยหน้าตาคล้ายไอ้ปลาทองเลยนะผมยังงงๆอยู่ อ๋อคุยกันอะเอาชาเซเลอร์ Awake ก็มาเอาดูดิว่าไงเอาคริส ผัวเมียคุยกันอีกแล้ว แล้วมีพี่ลุกมาด้วยเอาโหชานหน้าโคตรหล่ออุ้ย ทำไมต้องเอานมไปกระแทกกัน เอานมกระแทกกลับ โอ้โหกระแทกมากระแทกกลับไม่โกง พี่สิงโตว่าไงครับ อ้าว ใหญ่ข้าง อันนี้คืออะไรสู้กันเหรอ อุ้ยเบนจะเอาเวกหรือเปล่าวะ เขามาทำอะไรกันคืออันนี้ผมแปลไม่ออกนะ เดี๋ยวไว้ต้องรอคนแปลมาให้ก่อนอุ้ย แล้วทำไมน็อกโท ยังใส่หัวอยู่เลย อุ้ยแล้วชาเซเลอร์โดนกระแทกเอานมโดนนมกระแทกแล้วหายไปเลย ไม่เป็นไรเรียกผัวมา ลูดี้ช่วยกูด้วย ชามันโดนเอานมกระแทกอ้าว <laughs> เมื่อกี้คืออะไร โอ้ยผมเพิ่งดูครั้งแรกนะ What จู่ๆก็จับนมกันแล้วเดินออกไปเลย โอเค งงอยู่ คืองงเลยเมื่อกี้สรุปอะไรกัน เมื่อกี้ทำอะไรกันอะ ลูดี้กับคริสโอเคไม่เป็นไรครับเดี๋ยวอธิบายกิจกรรมด้วยนะวันนี้ก็เดี๋ยวเราเริ่มจากการ
안녕, 어서 와.
อุ้ยน่ารักอันยอง อันนี้คืออัศวินใหม่ Platon นะครับโอเคก่อนจะไปเริ่มการรีวิวพรีวิวตัวละคร Platon นะครับก็เดี๋ยว ไปดูในเรื่องกันนิดนึงก่อนนะครับมันมีในเรื่องของ Platon เพิ่มเข้ามานะครับเป็นบทที่23แล้วนะฮะไปดูกันสักนิดนึง
여신이시여,
ยอชินชา
분부 대로 우리는
<laughs>
낯선 이 땅에 도착하였습니다. 우리의 신전에서 인사드리지 못한 것을 용서하소서. 이 세계 또한 전쟁의 연속으로 황폐해지고 있습니다. 지난날 우리에게 닥친 재앙을 반복하기 전에 이곳의 파괴를 막고 우리의 세계를 되살릴 수 있도록 도와주 소서.
ไอ้ตัวแน่ พูดว่าอะไรนะเนี่ย หน้าเหมือนเจฟมากเลยนะครับ เหมือนเจฟกับคริสอะเหมือนสองคนนี้มากเลยคือ เนี่ยแล้วเขามาคุยกับเทพธิดาแห่งการทำลายล้างด้วยอะที่เป็นเทพบีบนมฮินาเวกอะ เลยอยากรู้ว่าเนี่ยมันมีเหมือนกับ สื่อสารกันได้อะ เออผ่านอี ไข่ใบนี้ไม่ใช่ลูกกลมๆ แบบเหมือนสื่อผ่านไปยานแม่ได้ อ้าวไอ้แฝด
오늘 도 착실하게 신관 노릇이네. 남의 땅에서까지 말이야.
브란즈, 브란셀, 도대체 어디 있다 오신 겁니까? 한참 찾았는데
จริงๆแล้วเนี่ยเพลทอนเนี่ยนะครับเป็นคนที่ทำลาย
머리카락 조차 보 이지 않더 군요.
아 니 뭐
วัดของแฝดนะเท่าที่ผมไปอ่านมา
따 분해서 잠깐 놀러 갔다 왔지.
แล้วก็เป็นคนที่
아이, 그런 눈으로 보지 마. 큰일은 없었으니 까.
พาแฝดอะเข้ามาอยู่ในดาร์กไนท์
그냥 멜키르의 실험 실에서 장 난 좀 쳤어.
คือเป็นคนไปถล่มวัดที่แฝดอยู่นะครับแล้วก็หลอกให้แฝดมาเข้าดาร์กไนท์เพื่อแก้แค้น
멜 키르가 또 화내 겠군요.
แต่เหมือนแฝดจะไม่รู้นะว่า
<laughs> 그 자 식 기분이 어떻 든 알 게 뭐 람.
ไอ้ปลาทองเนี่ยมันเป็นตัวที่ไปถล่มวัดตัวเอง
그래서
นะครับไม่แน่ใจเหมือนกันว่ารู้ไหม
여 신은 뭐 래? 별다른 말 없어?
เพราะว่าไอ้ประโยคสนทนาเนี้ยมันเหมือนกับมันไม่ได้ทะเลาะกันนะ
신탁은 바뀌지 않았습 니다.
그 여자 말대로 하면
เดี๋ยวต้องไปดูตารางความสัมพันธ์อีกทีนะครับส่วนไอ้เนื้อเรื่องเนี่ยเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ในเพจนะจ๊ะ
정말 로 신전 을 구할 수 있는 거지? 하여튼 도대체 무슨 생각인지 모르겠네. 매 번 말하 지만
เย้เบอร์ดิเกนเดเสียงแฝดนี่มันน่ารักจริงๆนะครับ
그 여 자가 준 이름도 마음에 안 들 어. <laughs> Dark Knights?
ไม่น่าเป็นผู้ชายเลย
생긴 대로 속내도 시커먼 여자라니까. 마음 같아선 당장 천상에 가서.
여신께 힐난하면 안 됩니다. 이제 우리가 의지할 곳은 여신의 신탁뿐이에요. 지금은 운명의 순리대로 그녀의 뜻을 따르는 수밖에 없습니다.
그래서 여신 말대로 우리 신전을 부순 원흉을 따라 여기로 왔다 고?
แฝดมันเหมือนเด็กเกรียนอะ
브란 즈.
ดูหน้า
그 이야긴
บันเซล
그만 하기로 했지 않습니까?
아, 예, 예.
อุ้ยคุณหา
달리 선택지가 없으셨겠죠, 예.
เอ็กเจลเย
그런데 우린 언제까지 이렇게 기다리기만 해야 돼? 그 델론즈라는 녀석을 믿어도 되는 거야?
그자도 우리와 목적은 같으 니까요.
หน้ามึงกระดีกระดามากเลยได้ข่าวว่าปะทองคือคนถล่มวัดมึงไม่ใช่เหรอ
이곳에 대해 잘 아는 자입니 다. 참, 좋은 소식이 하나 있습니다. 이제 모든 준비가 끝났습니다.
드디어 이 몸이 나설 때가 왔다 이거지? 나가놀아도 되는 거야?
일단
โอ้ยเสียงมันน่ารักเหลือเกิน
모두 를 한 곳에 모아야 하 죠. 곧 소집령이 내려질 겁 니다.
อย่าหลงกลไปนะครับท่านผู้ชม is a trap
하루 빨리 나가 놀고 싶으시다면 그들을 불러와 주 세요.
ต่อให้น่ารักแต่อย่าเผลอใจไปเพราะเป็นตัวผู้
Yes! 브란세! 빨리 와! 같이 가, 브란즈!
โอ้ บับบันเซลนี่แอบแบลจริง
반드 시 손에 넣어야 한다. 파괴의 힘을. 여신이여, 우리 를 절 망으로 부터
แต่เหมือนมากเลยอะคือ
구원 해 주 소서.
ปลาทองนี่ เหมือน เจฟไป 80% แล้วก็เหมือนคิดอีกหน่อยนึง นะฮะ คนงงโอเคนี่คือเนื้อเรื่องบทใหม่ ที่เพิ่มเข้ามานะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะเริ่มอธิบายเกี่ยวกับตัวใหม่นะครับปลาทองนั่นเองปลาทองเป็น Dark Knight นะฮะก็ ปุ่มมุยปุ่มมุยโอเค ต้องไปดูที่สมุดนะฮะอุ้ย
이 상자 정말 신기하지?
มือลั่น ปลาทองอยู่ไหนเอ่ย นี่อยู่นี่นะครับ Dark Knight นั่นเอง สี่ดาวอุ้ย หล่อแก
전 쟁의 혼돈에서 벗어나기를.
<laughs> ทุกคนชอบนะครับคือมันมีไอ้แขนเหมือนกับเป็นหุ่นด้วยกำลังงงว่ามีหุ่นเวทเหมือนกันนี่เป็นอะไรกันเนี่ยหรือเปล่า
전쟁의 혼돈에서 벗어나기를.
ดูดิ เหมือนเป็นชายแมนโอเวอร์โซอะไรสักอย่าง
전쟁의 혼 돈에서
เนี่ยมันโคตรเท่เลยท่านผู้ชม
벗어 나기를.
ดูเป็นคนดีอะแต่ทำไมมันดูตัวเตี้ยๆวะหรือเพราะว่าหุ่นมันเลยดูตัวเตี้ย
우리 세계의 부활을 도와주소서.
แต่พอ awake ปุ๊บนะ หน้าตาดูชั่วขึ้นมาทันทีเลยจากตอนแรกหน้าตายังดูติ่มๆอยู่นะ
전쟁의 혼 돈에서
อันนี้ดูติ่มๆนะพอ awake ปุ๊บหน้าตาดูชั่วขึ้นมาทันใด
우리 세계의 부활을 도와주 소서.
โอเคครับอธิบาย skill กันนะครับ เริ่มที่ passive skill ของเจ้าปลาทองก่อนละกันเนอะน่าจะเป็นอะไรที่ทุกคนสนใจว่าเจ้าตัวใหม่มันทำได้บ้างนะครับอันดับแรกเลยนะครับ passive ของ Platon เนี่ย จะเรียกปลาทองหรือ Platon ดีปลาทองน่าจะชอบกว่า ปลาทองนะครับคือ อันแรกเนี่ยบรรทัดแรกนะครับคือลดพลังโจมตี 60% ที่กระทำต่อปลาทองนั่นเองโดยที่ว่า อันเนี้ยมันจะดีกว่าไอ้พวกลดพลังโจมตีแบบ น็อกนะครับเพราะน็อกโดนทะลุ buff ได้แต่ ของปลาทองทะลุ buff ไม่ได้นะครับดังนั้นเนี่ยพลังโจมตีอะไรก็แล้วแต่ลดไปเลย 60% สิ่งเดียวที่ไม่โดนลดนะครับคือ fixed damage เช่น fixed damage 2,000 3,000 ปลาทองโดนเต็มๆอยู่แต่ถ้าเกิดเป็นพลังโจมตีทั่วไป ปลาทองจะหักพลังโจมตีที่ ตีมันอะหักออกไป 60% เลยนะครับดังนั้นปลาทองอึดมากนะครับโดนแค่ 40% เอง ถือว่าน้อยมากนะครับถือว่าอึดจริงๆทุกๆนะครับบรรทัดที่2นะ ทุกๆการโจมตีครั้งที่3นะครับอันนี้รวมถึง skill ด้วยนะฮะปลาทองจะ จัดให้นะครับ fixed damage 2,000 นะครับ ทะลุ buff อันนี้คือบาริสต้านั่นเองโดนทุกตัวฝั่งตรงข้ามนะครับอันนี้เหมือนบาริสต้าเป๊ะทุกๆการโจมตีครบ3ครั้งนะครับ fixed damage ทะลุ buff 2,000 ทุกตัว ต่อไปครับเมื่ออันนี้เป็น passive ใหม่เลย เมื่อเลือดของปลาทองต่ำกว่า 40% นะครับ มันจะ heal หรือว่ารักษาเพิ่มเลือดตัวเองเนี่ย 100% ของพลังเวทของมัน นะฮะ และการ heal นี้เกิดขึ้นได้ทั้งหมด 5 ครั้ง นั่นหมายความว่า เลือดต่ำกว่า 40% เมื่อไหร่นะครับ พี่แกจะเด้งเลือดตัวเองเนี่ยขึ้นไปเป็น 100% เลยก็คือเด้ง 100% จากพลังเวท ส่วนใหญ่เนี่ย ก็ 100% จากพลังเวทนี่มันเยอะมากนะผมบอกก่อนคือเยอะจริงๆ ไม่ใช่ว่าแบบ เบาๆเลยนะคือ 100% พลังเวทนี่คือนึกถึงสไปซ์อะครับที่เวลา โดนตีตายเลือดเหลือหนึ่งแล้วเลือดเด้งอะครับ ก็เด้งทีนึงก็พรวดพลาดแบบนั้นนะครับก็ผมคิดว่า 100% ของพลังเวทเนี่ยน่าจะเด้งเลือดเต็มดังนั้นเนี่ยวิธีการแก้ทางไอ้พวกเลือดเด้งเนี่ยคือต้องใส่สถานะให้ติดช็อตเพราะถ้าเกิดติดสถานะช็อตเนี่ยในเซิร์ฟเวอร์เกาหลีนะครับมันจะไม่สามารถ heal หรือว่าเพิ่มเลือดได้นะครับดังนั้นเนี่ยการใส่ช็อตเนี่ย คุณแม่ไอรีนนะครับอาจจะยังเป็นหรือประดับช็อตเนี่ยจะเป็นทางออกในการล้มเจ้าปลาทองนั่นเองแต่ถ้าเกิดคุณไม่มีประดับช็อตนะครับคุณต้องทรมานกับการที่ว่ามันจะ heal ตัวเองเนี่ย ไปเรื่อยๆนะครับ5ครั้งด้วยกัน ผมไม่มั่นใจนะว่าถ้าเกิดว่า เรา โจมตีมันจนเลือดจนตายไปเลยในครั้งเดียวเนี่ยจะตายไหม คือไม่เหลือ 40% น่ะไม่ใช่แบบลงไปเหลือต่ำกว่า 40% แต่ว่าตบครั้งเดียวมันตายเลยนะครับ มันจะ ได้ฮิวไหมนะครับอันนี้เดี๋ยวต้อง test กันต่ออีกทีนึงเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ในการลง PVP นะครับเพราะว่าปลาทองเนี่ยมันไม่ได้หายากมากนักนะครับเดี๋ยวจะบอกว่ามีกิจกรรมอะไรบ้าง ก็คือฮิว 100% จากพลังเวทตัวเองเนี่ยได้ทั้งหมด5ครั้งเมื่อเลือดตัวเองต่ำกว่า 40% โคตรดีงามเป็น passive ใหม่นะครับ ต่อไปครับ skill นี้นะครับ skill นี้เป็นอีกหนึ่ง skill ที่ผมว่าโกงชิบหายเลยก็คือมันจะลดเลือดนะครับของฝั่งตรงข้ามนะครับ2ตัวเหลือ1ฟังไม่ผิดนะครับและลบ เกราะ Void Shield 3ครั้ง คือเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะมันเขียนว่า remove all shield อ๋อลบเกราะเวททั้งหมดแล้วก็ remove buff เขาก็คือเช่น เกราะ สะท้อนของเดลอนเช่นพวกที่มี buff เป็นครั้งอะครับเกาะกันสถานะ2ครั้งเกาะกันสถานะ3ครั้งสะท้อนสถานะ3ครั้งเนี่ยออกไปเลยแต่ไม่ใช่ Void Shield นะอันนี้อ่านผิดโทษที คือ remove พวก buff มีประโยชน์นะครับที่ ส่งผลต่อการโจมตีเป็นครั้งเช่นตีแรงขึ้น5ครั้งอันนี้ลบ buff เอสได้นะครับเพราะว่าเอสเนี่ยมันมีการโจมตีแรงขึ้นกี่ครั้งนะจำไม่ผิด4หรือ5ครั้งก็อันนี้ลบออกไป3ครั้งเอาง่ายลบ buff มีประโยชน์แบบเป็นครั้งได้3ครั้งนะครับพร้อมทางลบโล่เลือดเทียมคือ buff อะไรที่ติดหัวต่างๆ คือ Remove all shield นะครับ ก็คือพวกโล่เทียม โล่เลือดเทียมแบบรูดี้นะครับ หายไปเลย คือโล่เลือดเทียมหายนะครับ พวก buff มีประโยชน์หายไป 3 ครั้งเลยที่ติดหัวอยู่ รวมถึงทำให้เลือดเหลือ 1 ด้วย ดังนั้นเนี่ยมันมาแก้ทาง meta ปัจจุบันก็คือพวก Seven Knights นะครับ ที่มีเกราะ แปลกๆ ก็คือถ้าโดนตี 1 ครั้งแล้วเนี่ย เลือดจะลดไม่เกิน 30%ต่อฮิต นะครับ นี่คือวิธีการแก้ทางเลยครับ มึงต้อง 3 ฮิตใช่ไหม ปลาทองจัดให้นะครับ จึ๊บจึ๊บจิ้มเข้าไปเลยครับ 2 ตัวเหลือ 1 ไป โอ้โห คือ อันนี้คือบอกเลยว่ามาแก้ทางพวกคริส ไอรีนแล้วก็ เวเนซ่ามาก ๆ เลยนะครับ ต่อไปครับสกิลนี้นะครับ 140%นะครับ เป็น AOE 5 เป้านะ ซึ่ง 2 ฮิต 140% 2 ฮิตนะครับ ฟังไม่ผิด 2 ฮิต 280%นะครับ รวมถึง Critical ติด 100%และลดเกจ Awake ฝั่งตรงข้าม 40%ดีมาก สกิลนี้ปกติสกิลลดเกจ Awake จะเป็นสกิลที่เป็นสกิลAwake เช่นสกิล Awake ของไอรีน แต่ว่าของปะทองเนี่ย มันใช้ได้เลยใน cooldown 80 วิ ดังนั้นเนี่ย มันจะกดสกิล Awake ฝั่งตรงข้ามได้มิดมาก ๆ และแรงมาก ๆ ด้วยเพราะว่า 140% 2 ฮิตมันเขาเรียกว่าไง มันสุด ๆ ไปเลย คือมันใช้ได้เรื่อย ๆ และมันมีคิร้อย ดังนั้น damage ไม่เบานะครับ แป๊บนึงนะมีคน Facebook มา <laughs> ตลกมากเลย กำลังอัดคลิปอยู่มีคน Facebook มาแล้วก็ลืมปิดนะครับ ต่อไปนะครับอีกสกิลหนึ่งของเจ้าปะทองเนี่ย คือ สกิล Awake ของมันนะครับ จะเป็นการโจมตี 180%นะครับ 4 เป้านะครับ 2 ฮิต รวมเป็น 360%โคตรแรงแล้ว แรงมากและมัน cri ร้อยอีกแล้วครับ และอีกอันนี้คือเทพกว่าคือเร่ง turn 4 turn อะ เร่ง turn 4 turn ถ้าผู้ชมฟังไม่ผิด 4 เป้าเร่ง turn 4 turn เป็นตัวแรกเลยมั้งที่เร่ง turn 4 turn แบบเป็นหมู่ นะครับ จะกลายเป็นตัวที่ล้มคริส Awake นั่นเอง ดังนั้นการมาของเพลเทนเนี่ยเป็นการแก้ทาง meta ทีมเดิมๆนะครับ รวมถึง เพลเทนเนี่ยเป็นตัวที่ลงได้ทั้งทีม speed และทีมถึก ถ้ากันสถานะ ครบถ้วน ไม่ต้องห่วงแน่นอนว่าจะเกิดไม่เกิดเกิดแน่นอนนะครับ ป่วนแน่นอนอยู่จนท้ายเกม เพราะว่า ถามว่าใส่ช็อตเนี่ยแก้ทางได้ไหมเพลตอนสามารถอัพเลเวล50ปุ๊บเนี่ยสามารถอัพกันสถานะช็อตได้นะครับ พร้อมกับถ้าเกิดมากับเอริสเนี่ยบอกเลยว่า4 turn เนี่ยเพลตอนนี่แทบเป็นอมตะเลยนะฆ่าไม่ตายนะครับ เพราะอึดมากด้วยแล้วเลือดต่ำกว่า 4%เด้งเลือด 100%นี่คือผมว่าเลือดเต็มอะ โกงมากๆนะครับ บอกเลยว่าเป็นตัวใหม่ที่จะพลิกโฉม เขาเรียกว่าไง meta ของทางเกาหลีแน่นอน ผมนี่ตื่นเต้นเลยนะ ตอนแรกแบบมันไม่มีตัวอะไรที่น่าตื่นเต้นขนาดนี้แล้วมานานแล้วนะครับ S เนี่ยไม่ได้เปลี่ยน meta เท่าไหร่ อาจจะทำให้เกิด การจัดทีมแบบใหม่มากขึ้น แต่ว่าไม่ได้สร้าง meta ใหม่ที่แบบลบ meta เก่าจริงๆ ไอเนี่ยแหละนะเพลตอนเนี่ย skill มาแบบเหนือเมฆมากๆนะครับ แปลกใหม่มาก เป็นการเอาแบบ skill ที่ครีเอทีฟอีกแล้วนะฮะ ชอบมากเลยของทางเกาหลีเนี่ยนะไม่เหมือนแถวบ้านเรา เอาไม่พูดดีกว่า <laughs> โอเคครับ โอเค จบกันไปเกี่ยวกับ skill ของ Platon ไปดูแอนิเมชันด้วยนะครับ
우리
หูเท่มาก
물러나시지. 신의 힘.
โอ้โห มันเอาหุ่นมันไปตีนะ เป็นพี่น้องกันเนี้ยปะเนี่ย skill นี้นะ เลือดเหลือหนึ่ง
시공의 벽이 문을 열어라.
โอ้โห เดี๋ยว
시공의 벽이 문을 열어라.
ยิงจากหอคอยเลยเหรอ แล้วโปกีกู <laughs> ก็ยังแดนอยู่ โอเค skill นี้นะครับ 140% 5 เป้า คี100 2 ฮิต ลดเกรดเอาไว้ 40%
여신의 태생자
โอ้ต่อยก่อนแล้วก็เอาดาบฟาด โอ้โห ใช้ได้อยู่ skill เวกนะครับ 180% 4 ฮิต นะครับ แล้วก็เอ้ยไม่ใช่ 180% 2 ฮิต 4 เป้าหมื่นละ100รวมเป็น 360% นะครับ 4 เป้า เร่ง turn 4 turn และ critical 100
여신께 청하나니 구원을 위한 파괴.
ไอ้พวกระเบิดโลกอีกแล้วไอ้บ้า
여신 께 청하나니
ต้องเป็นอะไรกันเนี่ยแน่นอน
구원을 위한 파괴.
อันนี้ระเบิดไปถึงจักรวาลเลยนะ
여 신께 청하나니 구원을 위한 파괴.
คือ ต้องเป็นอะไรกับน้องเนียแน่นอน นะฮะฮิตเยอะไหมฮิตประมาณ8-10 ฮิตได้นะครับ แล้วก็จำนวนครั้งที่โจมตีเนี่ย2 ครั้ง ดีมากเป็นตัวที่ มันดูคุณชายนะ โอเค นี่คือ skill ของเจ้าเพลทอนนี่เอง ได้เพลทอนยังไงได้บ้างนะครับ ตอนนี้มีกิจกรรมอยู่นะครับที่กิจกรรมของเพลทอนนั่นเอง
멈추지 말 고 끊임 없이 노력 하게나.
ฮะต้องทำอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวอธิบายให้ฟัง กิจกรรมนะครับก็ มี6 mission นะครับไอ้77 นี่ก่อนเลยนะครับ77 อันนี้คือลงผจญภัย 77 ครั้งนะครับ จะได้ สุ่ม6 ดาว ต่อไปครับ ลง dungeon ประจำวันนะครับ ที่เป็น dungeon ธาตุนะครับ 7 ครั้งนะครับ ได้รางวัลคือ 300 โกนะครับ ต่อไป ลงหอคอยไม่สิ้นสุดนะครับ หรือห้องทองอะไรนะครับ 15 ครั้งนะครับ ก็จะได้เป็นเอ้ยเดี๋ยวก่อน 5 ครั้งหรือ15 ครั้ง 15 ครั้งนะครับ จะได้เป็น ใบเลือก 6 ดาวนะครับ อันนี้เลือกนะครับ อันนี้ใบเลือกนะ อันต่อไปครับที่เป็นธาตุมืด 5 ดาวเนี่ย จะ ต้องลงDaily Dungeon นะครับ อันนี้เนี่ยเดี๋ยวก่อนนะ เมื่อกี้ Special Dungeon 7 time เอตตนเนะ ผมไม่แน่ใจนะครับ อันนี้เนี่ยมันมี 2 ดันนะ มี Special Dungeon กับ Daily Dungeon ไม่รู้ผมจำสลับกันป่ะ Daily Dungeon น่าจะเป็นดันธาตุนะครับ ส่วน Special Dungeon นี่น่าจะเป็นดันธาตุพวกดันมังกรขาว นะครับ ขออภัย ไอ้300,000เนี่ย dungeon พวกมังกรขาวนะฮะ ถ้าผิดพลาดขออภัยนะ มันผมจะไม่ได้ว่าผมจำสลับกันไหม ยังไงไปลง 2 อย่างนี้แล้วกัน dungeon พวกมังกรขาวที่มันเป็นแจกไอเทมอะครับ อันเนี้ยเดี๋ยวผมพาไปดู มันคือ อันนี้คือดันธาตุนะครับ อันนี้น่าจะเป็น Daily Dungeon นะครับ ลงไป 5 ครั้งได้ของ แล้วก็Special Dungeon จะเป็นอันนี้นะครับ เลือกลงอันนึงนะครับ ทุกวัน 7 วันนะครับ ก็ได้ของเช่นเดียวกัน
자네는 보상받을 만한 충 분 한 자 격이 있네.
ต่อไปนะครับ ไอที่เป็นอาวุธ Awake เนี่ยก็ให้ อันนี้ลงปฏิสงครามชิงปราสาท 5 ครั้งนะครับ ได้เป็นอาวุธ Awake Seven Knights แล้วก็ อันนี้ลงมังกร 5 ครั้งนะครับ ได้เป็นเกราะ Awake Seven Knights เช่นเดียวกัน ครบถ้าเล่นครบทั้งหมดนะครับ ได้ 500 B อ้าว แล้วมันไม่มีปลาทองแจกเหรอ ไม่มีว่ะ มีแจกอะไรอีกไหมนะครับ เดี๋ยวไปดู กิจกรรม ตอนนี้ล็อกอินเข้ามานะครับ ได้ฟรี 500 ruby ด้วยนะครับใครที่ไม่ได้ล็อกอินนะครับ
좋은 소식 뻔 히 있어요.
เริ่มพรุ่งนี้นะ รู้สึกจะเริ่มพรุ่งนี้นะครับ ใช่ เริ่มคืนนี้ เอ้ย เริ่มเย็นนี้นะครับ น่าจะเริ่มตอน5โมงเย็นนะฮะ ของวันที่ 26 เป็นต้นไป และทุกๆ5โมงเย็นเนี่ยให้ล็อกอินเข้าหลัง5โมงเย็นของแต่ละวันนะครับ ให้ล็อกอินเข้ามานะครับ จะได้ของต่างๆเหล่านี้นะครับ วันที่ 26 นะครับ จะได้ ruby นะครับ มันมีบอกในนี้ไหม มันคือกิจกรรมไหนนะ นี่นะครับ วันที่ 2 นะครับ ได้Go All นะครับ แร่อแร่ทองเอาไปสุ่มนะครับ แล้วก็ตอบวันที่ 3 วันที่ 8ได้ ไอหินอัพตีบวกอาวุธนะ5ชิ้น วันที่ 29 ได้อีก 500 B เลยนะ โอ้โห วันที่ 30 100ปาร์ต วันที่ 31 อันนี้ 3 อัน เหมือนเดิมทอง 3 อัน แล้วก็ได้เตรียมอาวุธอีก 5 อันนะครับ อันนี้หมดแล้วมั้ง อันนี้กิจกรรมการเปิดแพ็คครับ กิจกรรมการเปิดแพ็คไม่มีอะไรมากนะครับ เปิด 2 แพ็คนะครับได้ 500 บี้ เปิด 10 แพ็คได้ 1,000 บี้ เปิดครบ 30 แพ็คนะครับ ได้ใบเลือก 6 ดาวแบบ เขาเรียกว่าไง ใบเลือก 4 ดาวสิ แบบ special ก็คือเป็นใบเลือกตัว rare มีทุกตัวในเกมนะครับ รวมถึงมีเจ้าปลาทองด้วยนะ มีทุกตัวนะ รู้สึกแฝดจะเข้าเลยด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ย เปิดให้ครบ 30 แพ็คนะครับ แล้วก็ได้เลือกแน่นอนอย่างน้อยได้ปลาทอง 1 ตัว 50 แพ็คครับ ได้อีก 1 ใบ แล้วก็ได้ปลาทอง1 ตัว 100 แพ็คครับ ได้อีกครับ 100 แพ็คกี่ ruby วะ เอา 250 ไปคูณ นั่นแหละนะครับ ก็ 25,000 บี้ อันนี้ได้ 12,500 อันนี้ประมาณ 7,500 ruby นะครับ ประมาณนี้เลย แล้วก็50 แพ็ค นะครับ ครบ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ ทุกๆ 50 แพ็ค คือ 100 แพ็คแล้วนะครับ แล้วถ้าเกิดหลังจากนั้นทุกๆ 50 แพ็คเนี่ย จะได้ใบเลือก ตัว rare 4 ดาวอีก ดังนั้นเนี่ย คนที่มี ruby หลักหมื่นนะครับ ก็ถลุงกันซะนะฮะ มีหรือเปล่า <laughs> แม่งโคตรเยอะอะแต่ว่าโอเคนะ คือถ้าเปิดไปอย่างน้อยการันตีไง คือ 50 แพ็คคือ 12,500 12,500 บี้เนี่ย คุณการันตีว่าคุณได้ตัว rare เลือกได้ 1 ตัวแน่นอนนะครับ เพราะว่ากิจกรรมนี้เนี่ย อย่างน้อยเนี่ย ให้คนที่เป็นสายเปย์นะครับ ไม่ลงทุนอย่างขาดทุนอีกต่อไป คือถ้าคุณเปย์เนี่ย คุณได้แน่นอนนะครับ โอเค นี่ก็เป็นกิจกรรม ของไปทองนะครับ แล้วก็มีแจกของทุกวันด้วยนะครับ กล่องสีม่วง เดี๋ยวก่อนมันแจกอะไรบ้างนะ เดี๋ยวดูแป๊บ หาอยู่ วันแรกนะครับ เป็น 6 ดาว เป็นมีแจกมันแจก 7 วันนะ ไอ้กล่องเนี้ยกดรับทุกวันนะครับ วันแรกจะเป็น 6 ดาวนะฮะ สุ่ม วันที่ 2 เป็นอุปกรณ์ ของจักรพรรดิ อเวกสุ่ม วันที่ 3 500 บี้ วันที่ 4 6 ดาว random ก็คือ 6 ดาวสุ่มอีกแล้ว วันที่ 5 นะครับ จะเป็น อุปกรณ์อเวกของจักรพรรดินะครับ สุ่ม แล้วก็ วันที่ 6 เป็นอุปกรณ์อดีตจักรพรรดิสุ่มอเวกเหมือนกัน และวันที่ 7 นะครับวันสุดท้ายจะเป็น 500 ruby แจกบี้เยอะนะรอบนี้นะครับ ให้มาลองมาเปิดแพ็กกัน นั่นเอง ก็ login เฉยๆอ่ะ 7 วันนี้นะครับ ได้ไป 1,500 บี้แบบชิลๆฟินๆนะครับ โอเค นี่ก็เป็น patch นะครับ ที่ของการมาของเจ้าปลาทองนั่นเอง โดยที่ว่า
카드놀이는 어때?
นี่นะครับ เขาจะเขียนไว้ด้วยนะว่าเปิดไปเนี่ย มันจะมี achievement นะครับ เปิดครบ 2 แพ็กก็ได้ 500 บี้ไปเลยนะครับ อันนี้คือเปิดฟรีอ่ะ เหมือนเปิดฟรีเลยอันนี้ เปิดก็ได้ ช่องเต็มแป๊บหนึ่งนะฮะ ไหนๆพามาดูแล้วก็เปิดแพ็กกันซะหน่อยนะครับ จะไม่เปิดเลยก็ยังไงอยู่นะ ไปทำเนียมนะ บอกว่าพี่ก้องแม่งเกลืออีกแน่นอนเฮ้ยก็บางทีมันก็ไม่แน่ผมอาจจะเปิดแพ็คเดียวได้ปลาทองก็ได้นะครับ อย่าดูถูกกันไป
피곤한 하루.
เดี๋ยวนี้นี่ผมก็มีดวงกับเขาบ้างเหมือนกันนะไม่ได้เกลือซะอย่างเดียว เฮ้ยเดี๋ยวนี้มันตีบวกแบบใหม่แล้วด้วยนะ แบบมันไม่ต้องรอแล้วนะครับก็คือตีบวกอย่างรวดเร็วฉับไวแบบเมื่อกี้นั่นเอง
희망의 등불은
เนี่ยระยะไปกี่ตัวก็ได้นะครับเนี่ย
꺼지지 않아 요.
ได้มากสุด15ตัวเนี่ย เดี๋ยวมาคำนวณให้เลย โอ้โหโคตรเกลือ เรียบร้อย ไม่ต้องมาเสียเวลารอนานกับการตีบวกอีกต่อไปนะฮะ เดี๋ยวก่อนนะผมจะเคลียร์พื้นที่ให้มันได้2แพ็คไปเลย
깨달음은 마음에 있다.
โอเค เพื่อนๆเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้เซิร์ฟเวอร์เกาหลีเล่นถึงไหนกันแล้วบ้าง ผมก็เล่นอยู่เรื่อยๆนะอาจจะไม่ได้เล่นเยอะมากนักนะฮะแต่ว่าก็มีแวบมาเล่นบ้างนะฮะเนื่องจากตอนนี้เนี่ยนอกจากเล่น Seven Knights เซิร์ฟเอเชียแล้วเนี่ยก็มีเล่น Blade and Soul ด้วยเนอะก็เลยแบบ สำหรับSeven Knights เกาหลีก็เลยแบบมีเวลาเล่นน้อยลงไป
길드 의 승리 가 그대 의 손에 달 렸네.
นะครับแต่ว่าก็ยังแวบๆมาเล่นอยู่บ้างนะฮะ โอเคเปิดแพ็กกันหน่อย
늦 었네. 이제 오는 거야?
นี่ชื่อยิงก็ยะ ผมว่าตัวแรงมันต้องออกยากแบบโคตรโคตรชัวร์ๆเว้ยเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าการที่มันแจกแบบการันตีบี้อย่างเงี้ยทุกคนมันได้บี้เยอะไงดังนั้นเนี่ย rate มันต้องต่ำต่ำเตี้ยติดดินแบบเต่าถุยแบบชัวร์ๆผมการันตี confirm คือเปิดยังไงเนี่ยตัว rare นี้ไม่น่าออกนะครับคือจนกว่าจะเปิดครบถึงการันตีอ่ะผมว่าไม่ออกแน่ๆ อันนี้ค่อนข้างมั่นใจเลยนะคือมันต้องออกแบบยากแบบสุดๆอ่ะ <laughs> เนี่ยเห็นไหมความเกลือแบบมันจะเกลือมากแบบ confirm นะครับแล้วก็เนี่ยได้ละนะครับน่าจะได้500บี้คืนมาใช่ปะ
보관기관을 꼭 확인 하세 요.
ครบ2 แพ็คนี่ 500บี้ก็กลับมานะครับแล้วก็เดี๋ยวเปิดไปครบ10แพ็คนั่นเองนะฮะก็ได้อีก500บี้ดังนั้นก็ไปเปิดกันด้วยนะอย่างน้อยก็ไปเปิดกันสัก10แพ็คแล้วกันนะครับลุ้นๆกันซะหน่อย นะสำหรับใครที่มีถึงเปิดได้ถึง50แพ็คก็เปิดไปเลยนะครับเพราะว่า คุณจะได้เจ้าปลาทองที่30แพ็คป่ะ ถ้าจำไม่ผิด30แพ็คนะครับก็ 7,500 รูบี้นั่นเองไปเปิดกันด้วยนะจ๊ะ
안 녕, 어 서 와.
แล้วก็จากการที่เขาแจกมาประมาณ 1,500 กับอีก 1,500 แจก 3,000 เนี่ยนั่นหมายความว่าคนที่มีรูบี้อยู่ประมาณ 4,000 รูบี้นะครับการันตีเลยนะว่าคุณจะได้เจ้าปลาทองไปเล่นอย่างน้อย1ตัวแน่นอน โอเคนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็น่าจะเป็นการพรีวิวแต่เพียงเท่านี้ส่วนเนื้อเรื่องของเจ้าปลาทองนะครับก็เดี๋ยวผมรอให้ผู้เชี่ยวชาญนะครับเขาแปลกันให้เรียบร้อยก่อนนะฮะเนื้อเรื่องต่างๆเดี๋ยวจะแปลตามมาลงในเพจให้สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนชอบอย่าลืมไลค์ Subscribe ด้วยนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับหวังว่า ผมจะได้ปลาทองมารีวิวลง arena ให้เพื่อนๆชมนะครับเพราะว่าแม่งโคตรเท่เหลือเกินนะอยากได้นะ
우리 세계의 부활을 도와주소서.
เอ้ยมีเรื่องเหลือหนึ่งด้วยนะจ๊ะโอเคไปละเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า